หลังจากที่เควินไฟกีออกมาเผยแล้วว่าเขาอาจจะพิจารณา reboot จักรวาล MCU หลังจาก Avengers Secret War นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อทำให้จักรวาลเดินหน้าต่อไปได้ และอาจจะทำให้ตัวละครบางตัวพลิกสถานการณ์กลับมาสำคัญอีกครั้งได้หลังจากห่างหายไปนาน และพวกเขาก็ไม่น่าจะถูก reboot หรือเปลี่ยนนักแสดงด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูบรรดาตัวละครเก่าจาก MCU ที่มีโอกาสรอดหลังการ reboot ว่าจะมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสุดสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เคท บิชอป ในปัจจุบันนี้เรื่องของทีม Young Avenger ก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าจะถูกพักไปก่อน เนื่องจากในตอนนี้มาเวลอยู่ในจุดที่ต้องใช้ตัวละครชุดใหญ่ในการแบกจักรวาลให้รอด เพราะในตอนที่เพิ่งจบ Infinity Saga Marvel จะพยายามทดลองใส่เรื่องราวใหม่ๆเข้ามาเร็วเกินไป ไปจนถึงการปูเรื่องของ Young Avenger เข้ามาเร็วมากๆ ผู้ชมขาจรจึงอาจจะไม่สามารถปรับตัวกับเรื่องราวพวกนี้ได้ทัน แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม หากเป็นไปได้ว่าในอนาคตจักรวาลเริ่มกลับมานิ่งและมีกระแสดีอีกครั้ง บางที Young Avenger ก็อาจจะถือว่าเหมาะกับการค่อยๆถูกสอดแทรกเข้ามาก็เป็นได้ โดยในกรณีนั้นมาเวลก็อาจจะต้องเก็บตัวละครที่จะสามารถรอกับการเริ่มต้นเหล่านั้นเอาไว้ด้วย โดยหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจก็จะเป็นเคทบิชอปตัวละครที่ถูกวางเอาไว้ให้เป็นคนที่จะเข้ามาสานต่อหน้าที่ของฮอคอาย เนื่องจากหากนับในหมวดหมู่ของตัวละครหน้าใหม่ เธอก็น่าจะถือว่าเป็นตัวละครที่ประสบความสำเร็จในการนำเสนอออกมามากที่สุด ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็จะถูกปูเอาไว้ประมาณหนึ่งแล้ว แต่ถูกพักทิ้งเอาไว้นานเกินไปจากเวลาที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นถ้าในอนาคตอันใกล้นี้มาเวลยังอยากที่จะทำให้ทีมรวมฮีโร่วัยรุ่นกลุ่มนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ บางทีพวกเขาก็อาจจะต้องเก็บตัวละครเคทเอาไว้ เพื่อให้เธอเข้ามานำเรื่องได้ในทันที แบบไม่ต้องเสียเวลาหลังการ reboot มาปูตัวละครใหม่ ซึ่งในกรณีนี้ก็อาจจะหมายความว่าพวกเขาจะต้องเก็บกำมลาข่านไปจนถึงบิลลี่ลูกชายของวันด้าเอาไว้ให้พร้อมเหมือนกันด้วย คิงพิน สำหรับผู้ชมหลายๆคนแล้ว คิงพิน หรือวิลสันฟิสก์ของวินเซนต์ โดนอฟริโอ นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นตัวละครที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบ จากการพัฒนามาจาก comic สู่คนแสดงมากที่สุด เพราะนอกจากเทคนิคการแสดงที่ยอดเยี่ยม และดุดัน จนทำให้เราเชื่อว่านี่คือคิงพินที่หลุดออกมาจาก comic ตัวนักแสดงก็จะยังมีความเหมาะสม ในเรื่องของขนาดตัวที่ใหญ่ และแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูเวอร์เท่ากับใน comic แต่มันก็ดูน่าเกรงขามสมจริงกับโลกความเป็นจริงของเราแล้ว โดยตลอดระยะเวลาในซีรีส์ Daredevil นับตั้งแต่สมัยอยู่กับ NETFLix บทบาทของคิงพินก็จะถือว่ามีการนำเสนอออกมาได้แบบยอดเยี่ยมมาโดยตลอด จนทำให้มาเวลเลือกที่จะไม่ทิ้งตัวละครนี้ลงไปง่ายๆ และค่อยๆใช้เวลาให้ตัวละครนี้ได้โผล่เข้ามาใน MCU ทั้งในซีรีส์ Hawkeye และ Echo ที่จะมีการสะท้อนถึงโลกอาชญากรรมใต้ดินในนิวยอร์ก กระทั่งในที่สุดเขาก็ได้กลับมาแบบเต็มๆใน Daredevil Born Again ในฐานะนายกของนิวยอร์กที่กำลังวางแผนชั่วร้ายในแบบที่หลายๆคนคาดไม่ถึง ซึ่งจากความยอดเยี่ยมที่ไม่รู้จะบรรยายยังไงออกมาหมดของตัวละครนี้ เราก็เชื่อว่ามาเวลหลังการ reboot จะไม่มีทางเอาเขาออกไปจากจักรวาลหลักอย่างแน่นอน และคิงพินคนนี้ก็น่าจะได้ไปต่อเพื่อเตรียมรอเจอกับฮีโร่อีกหลายคนที่เป็นศัตรูของเขา ซึ่งอย่างน้อยก็น่าจะมีสไปเดอร์แมนรออยู่ในนั้นแน่ๆ
Thank you, New York.
Vanessa and I, we offer our deepest regard.
Daredevil Daredevil ของชาลีคอกแต่เดิมตัวละครนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกตัวที่มาจากซีรีส์ฝั่ง NETFLix ซึ่งในยุคแรกแม้ว่าจะมีการเชื่อมเข้าหา เอ็ม ซี ยู อยู่บ้าง แต่ก็จะยังถือว่าไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้น จนในที่สุดตอนนี้ Daredevil หรือ Matt Murdock จาก Daredevil Born Again ก็จะถูกนับว่าเป็นตัวละครในจักรวาล หกหนึ่งหก อย่างเป็นทางการไปแล้ว นั่นจึงทำให้ Marvel สามารถผสานโลกอาชญากรรมใต้ดินในนิวยอร์กเข้ามาสู่จักรวาลหลักได้แบบลงตัว ทั้งความดิบเถื่อน ความน่ากลัวของโลกฝั่งนี้ในแบบที่ซีรีส์ยุค NETFLix ทำได้นอกจากนี้เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าตัวละคร Daredevil เมื่อเข้ามาอยู่ใน เอ็ม ซี ยู เขาก็จะถือว่าถูกพัฒนาให้สมบูรณ์มากขึ้น ทั้งเรื่องของความสมจริงของชุด วิธีการต่อสู้ วายร้ายของเขา ไปจนถึงการทำให้เราเชื่อจริงๆ ว่ายังมีโลกและสังคมที่พลังพิเศษไม่ได้มีบทบาทในเรื่องราวหลักมากนัก นอกจากนี้การเลือกที่จะเก็บ Daredevil คนนี้เอาไว้เหมือนเดิม ก็ยังเหมือนว่าจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการไม่ต้องไปเสียเวลาเล่าเรื่องโลกใต้ดินของจักรวาล เอ็ม ซี ยู อีกครั้ง และการสามารถมีแมตต์เมอร์ด็อกเข้ามามีบทบาทในฐานะทนายให้กับเหล่าฮีโร่แบบแทบจะทันที Daredevil และโลกของเขาจึงน่าจะได้ไปต่อแบบสบายๆแน่นอนหลังการ reboot Rocket Rocket Raccoon คือตัวละครในทีม Guardian ที่อยู่ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู มานานมากๆ และถือว่าเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการสูงที่สุดตัวหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นแค่ ซี จี ไอ ที่ให้เสียงพากย์โดยแบรดลีย์ คูเปอร์ แต่ Marvel ก็กลับนำเสนอตัวละครออกมาได้กลมกล่อมมากๆ จนเราเชื่อว่าเขามีชีวิตอยู่บนจอจริงๆ ชนิดที่ว่ามีการเขียนภูมิหลังของตัวละครออกมาอย่างลึกซึ้ง ทั้งปมชีวิตในวัยเด็กที่ถูกจับไปทดลอง ไปจนถึงผ่านช่วงเวลาอันน่าเศร้ามากมาย กว่าจะมายืนตรงหน้าให้ผู้ชมเห็นตรงนี้ ส่วนสถานะในปัจจุบันของตัวละคร ตอนนี้ Rocket ก็จะขึ้นมาเป็นผู้นำของทีม Guardian แบบเต็มตัวแล้ว คู่กับกรูทที่เป็นสมาชิกเก่าอีกคนหนึ่ง ซึ่งถ้าในเวลาต่อมามีการวางแผน reboot จักรวาลขึ้นมาจริงๆ Rocket ก็น่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนอยากให้มีอยู่ต่อไปหลังการ reboot แน่นอน เนื่องจากเขายังมีศักยภาพ และอะไรหลายๆอย่างที่เหมาะกับการมีบทบาทต่อไปในอนาคต ผ่านการเป็นตัวละครที่โตขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น ไปจนถึงอาจจะยังมีเส้นเรื่องสนุกๆให้เล่าออกมาผ่านเขาและกรูทแถมอีกปัจจัยที่ทำให้ Rocket มีโอกาสไปต่อ ก็คือตัวเขาจะเป็นเพียง ซี จี ไอ ที่ให้นักแสดงเข้ามาพากย์เสียงให้เท่านั้น ซึ่งมันก็มีส่วนให้การทำงานเป็นไปได้ง่ายมากกว่าตัวละครอื่นๆ
Exactly what you just said. How is that even possible? Which button is the button you're supposed to push? Point.
ชางชีสำหรับชางชีหากจะบอกว่าเขาคือตัวละครที่น่าสงสารและน่าอาภัพในเรื่องของโชคชะตา ก็อาจจะไม่แปลกมากนัก เพราะนับตั้งแต่เปิดตัวออกมาด้วยพลังที่เหลือล้นในภาพยนตร์ของตัวเอง เขาก็ยังแทบจะไม่มีบทบาทสำคัญในผลงานเรื่องไหนเลย และต้องรอมาปรากฏตัวอีกครั้งในอเวนเจอร์ภาคใหญ่เท่านั้นเป็นหลัก ซึ่งในความเป็นจริงนั้นชางชีจะเคยถูกวางตัวให้มีบทบาทเป็นตัวละครนำในเฟสใหม่มาก่อน ในกรณีที่แข่งจะเข้ามาเป็นตัวร้ายของ Multiverse Saga แต่เมื่อแข่งถูกตัดออกไปจากแผนการ ชางชีจึงได้รับผลกระทบตามไปด้วย บวกกับการที่ว่าทาง Marvel จำเป็นต้องดันตัวละครเก่าๆกลับมาก่อน เพื่อทำให้กระแสภาพยนตร์มีความน่าสนใจ และรองรับให้แฟนๆยุคเก่าตามมาดู นั่นจึงทำให้ชางชีของซิมูหลิวยังไม่มีโอกาสได้พิสูจน์อะไรมากนักใน MCU ทั้งๆที่เขาควรจะได้รับมันมากกว่านี้ ซึ่งถ้าไปดูในเรื่องของพัฒนาการตัวละครให้เหมาะกับภาพยนตร์ ชางชีจะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มาไกลจาก comic มากๆ ในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยเหมาะกับโลกยุคปัจจุบัน จนห่างไกลจากความล้าหลังใน comic ที่เขาจะอย่างกับหลุดมาจากภาพยนตร์กำลังภายใน นอกจากนี้การเปลี่ยนให้เขาเป็นลูกชายของเวนวูและสามารถเข้าถึงพลังเทนริงได้ ก็ยังถือว่าเป็นไอเดียที่จะต่อยอดไปยังเส้นเรื่องอื่นได้อีกมากมายอีกด้วย ดังนั้นชางชีจึงเป็นหนึ่งในตัวละครที่ควรได้อยู่ต่อหลังการ reboot เพื่อให้ตัวละครและนักแสดงได้มีเส้นเรื่องของตัวเองมากกว่านี้ Star-Lord Star-Lord หรือปีเตอร์ควิลหากนับมาจนถึงช่วงเวลานี้แล้ว เขาก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่าแก่ของจักรวาล จากการที่เขาจะอยู่มาตั้งแต่ช่วงแรก และมีบทบาทในภาพยนตร์ไตรภาค ร่วมกับทีมมาครบแล้ว หรือจะไปปรากฏตัวในอเวนเจอร์ก็ไปมาแล้วถึงสองภาค และยังไม่นับไปถึงภาพยนตร์สั้นมาเวลก็ยังเคยทำให้กับทีมทีมนี้มาแล้วอีกด้วย แต่เมื่อไตรภาคของเจมส์กันได้จบลงไป มันก็ดูเหมือนว่าทีมการเดียนจะทำการแยกกันไปคนละทิศละทาง โดยเหลือแค่เพียงร็อกเก็ตกับกรูทค้ำทีมเอาไว้เหมือนเดิม ส่วน Star-Lord ก็ได้แยกตัวกลับมาที่โลก ซึ่งถ้าหากจะนับว่าทีมการเดียนชุดเก่าได้ยุติบทบาทลงไปแล้ว เพื่อรอให้มีทีมใหม่หลังการ reboot มันก็อาจจะมีการทำแบบนั้นได้ เพียงแต่ว่าท้ายสุดภาพยนตร์ก็กลับมีการนำเสนอคำเปรยออกมาว่า Star-Lord นั้นจะกลับมาอีกครั้ง แถมใน artwork เก่าๆ ก็ยังเคยมีการนำเสนอออกมาด้วย ว่าจริงๆแล้ว Star-Lord จะมีบทใน Avenger The Kang Dynasty ด้วยซ้ำ มันจึงชัดเจนแล้วว่าสำหรับ Marvel ก่อนหน้านี้เขาไม่มีแผนสำหรับการตามหาใครมาแทนที่คริสแพทในบท Star-Lord อย่างแน่นอน เนื่องด้วยเหตุผลหลายๆข้อที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น character ที่น่าจดจำไปจนถึงวิธีการแสดงที่ยากจะเลียนแบบได้ ซึ่งสำหรับตัวละครนี้แล้วคริสแพทก็ได้ฝังรากลึกในเรื่องของการสร้างภาพจำลงไปในตัวตนของ Star-Lord มาเป็นอันดับต้นๆของจักรวาลจนคนอื่นมาแทนที่ได้ยากและ Marvel ก็อาจจะคิดเหมือนที่ผู้ชมคิดว่าคริสแพทควรจะได้อยู่กับบทนี้ไปจนสุดทางมากกว่าที่จะเอาใครมาเสี่ยงแทนที่หลังจากการ reboot
Ooh, child, things will get brighter. Then bring it down hard.
เนมอร์ เนมอร์ที่ปรากฏตัวออกมาใน Black Panther Wakanda Forever คือตัวละครที่มีการเผยออกมาอย่างชัดเจน ว่าเขานั้นคือ mutant หรือมนุษย์กลายพันธุ์ในจักรวาล MCU เพื่อเป็นการเตรียมตัวต่อการปูเรื่องราวไปถึง X-Men ที่กำลังจะได้เข้ามาอยู่ในจักรวาล MCU แบบเต็มๆ ภายในช่วงปี สองพันยี่สิบหก และแม้ว่าในตอนนี้จักรวาล หกหนึ่งหก ที่เนมอร์อาศัยอยู่ร่วมกับตัวละครฮีโร่หลักจำนวนมากนั้น จะยังไม่มี X-Men อยู่ เนื่องจาก Marvel น่าจะต้องนำตัวละครกลุ่มนี้มาจากจักรวาลอื่น แต่สำหรับเนมอร์คนนี้เขาก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลังจากการ reboot เนื่องจากตัวละครนี้มีศักยภาพที่ควรจะได้ไปต่ออยู่แล้ว ทั้งภูมิหลัง และ background เมืองทาโลคานของเนมอร์เองที่ออกแบบมาได้ดี การใช้เนมอร์คนนี้เพื่อรองรับเรื่องราวอีกมากมายมหาศาลที่มาเวลจะประเคนเข้ามาในอนาคตไปเลยนั้น จึงน่าจะเป็นเรื่องที่ลงตัวอย่างแน่นอน ทั้งการเตรียมเขาเอาไว้เผชิญหน้ากับทีมอเวนเจอร์และ X-Men ในฐานะมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีอายุเยอะติดอันดับของโลก ไปจนถึงการมีเส้นเรื่องกับทีม Fantastic Four ที่ใน comic เนมอร์จะเคยเข้าไปมีความสัมพันธ์กับซูซานสตรอม โดยทิศทางการตัดสินใจแบบนี้ มันจะถือว่าเหมาะสมกับการเสียเวลามาสร้างตัวละครใหม่จากแรกเริ่มอีกครั้งหลัง reboot เจเลนา บูโลวา ในตอนช่วงแรกที่เยเลนาปรากฏตัวออกมาใน Black Widow แน่นอนว่าหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้ว ว่าเธอจะถูกวางตัวให้มาเป็นตัวละคร ซึ่งรับหน้าที่ต่อจากนาตาชาโรมานอฟ เพราะนาตาชาจะจากไปแล้วในช่วง Endgame ส่วน Black Widow ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือการเล่าเรื่องราวย้อนอดีตเท่านั้น เยเลนาที่เด็กกว่าแถมยังเป็นสายลับ Red Room เหมือนกัน จึงมีคุณสมบัติที่ดีพร้อมเป็นอย่างมาก แต่เมื่อช่วงเวลาผ่านไปนานมากขึ้น เยเลนาก็ได้แสดงถึงศักยภาพที่มากกว่าเดิมออกมา ว่าตัวเธอนั้นไม่จำเป็นต้องมาแทนที่นาตาชาแต่อย่างใด จากวิธีการแสดงตัวตนในเส้นเรื่องต่างๆ ที่ถือว่ามีเอกลักษณ์ทั้งการแสดงออกมาว่าชีวิตของเธอนั้น ถือว่าล้มเหลวมากๆ หลังจากที่นาตาชาจากไป เนื่องจากไม่สามารถยอมรับการสูญเสียพี่สาวไปได้ แถมอดีตครอบครัวปลอมๆของเธอ ก็ยังไม่มีวันกลับไปสวยงามและ perfect เหมือนในสมัยเด็กๆ กระทั่งใน Thunderbolt ตัวละครก็ยังได้แสดงถึงศักยภาพที่น่าสนใจอีกหลายแง่มุมออกมาเต็มไปหมด ทั้งความสัมพันธ์ของเธอกับตัวละครอย่างบ๊อบที่จริงๆแล้วคือเซนทรีไปจนถึงวิธีการตัดสินใจต่างๆ ที่ทำให้เราได้เห็นว่าเธอคือ anti-hero ที่อันตราย และคาดเดาได้ยากกว่านาตาชา นี่จึงน่าจะเป็นเหตุผลที่ตัวละครจะได้มีโอกาสอยู่ต่อแบบยาวๆไปเรื่อยๆในจักรวาลหลังการ reboot เนื่องจากเธอยังมีศักยภาพในการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ และบางทีผู้ชมหลายๆคนอาจจะอิ่มตัวกับตัวละครสายลับแบบนาตาชาที่เข้าใกล้กับการเป็นฮีโร่มากเกินไป ซึ่งการได้ตัวละครแบบเยเลนาเข้ามาทดแทน ก็อาจจะเป็นอีกจุดที่ดีในการปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้
The New Avengers.
ปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมน แม้ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนฉบับของทอมฮอลแลนด์จะถือว่าอยู่ในจักรวาล MCU มาสักพัก และยังมีผลงานเดี่ยว ครบไตรภาคไปแล้ว รวมไปถึงยังได้มีโอกาสไปปรากฏตัวในงานเรื่องอื่น นอกจากเขาจะเป็นตัวละครที่เจอกับบททดสอบหลายๆอย่าง ซึ่งถาโถมเข้ามาเต็มไปหมด ในฐานะของสไปเดอร์แมนที่เด็กที่สุด ซึ่งถูกปูเรื่องช่วง high school นานกว่าใคร แต่เมื่อเดินทางมาถึงจุดหนึ่งแล้ว เราก็จะรู้ได้เลยว่าปีเตอร์ในจักรวาลนี้จะถือว่าเป็นตัวละครที่มีโอกาสไปต่อหลังการ reboot อย่างแน่นอน เนื่องจากตัวละครยังมีบทพิสูจน์อีกมากมายหลายๆด่านให้เล่า และจะต้องเจอกับอุปสรรคที่เยอะกว่านี้ แถมยังมีเส้นเรื่องอื่นๆที่เป็นปริศนาซึ่งเอามาเล่าได้เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปมเกี่ยวกับลุงเบนที่ยังถือว่าเป็นความลับต่อผู้ชมสำหรับปีเตอร์คนนี้อยู่ ประเด็นเรื่องของคนรักที่ยังคงน่าสับสนและไม่แน่นอนว่าท้ายสุดเขาจะคู่กับ เอ็ม เจ หรือจะได้มีโอกาสไปลงเอยกับเกวนสเตซี่กันแน่และยังไม่นับถึงเรื่องที่มาเวลอาจจะเล็งเห็นว่าพวกเขาควรจะใช้เวลากับปีเตอร์ปาร์เกอร์สักคนให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยเล่าเรื่องราวของปีเตอร์คนนี้ไปจนถึงช่วงวัยทำงานอย่างจริงจังการปล่อยให้ทอมฮอลแลนด์ยังคงเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ต่อไปเรื่อยๆเพื่อเจอกับบททดสอบอีกมากมายทั้งวายร้ายใหม่ๆและอุปสรรคชีวิตที่โตกว่านี้ไปจนถึงมีปฏิสัมพันธ์กับฮีโร่คนอื่นๆมากขึ้นในฐานะสไปเดอร์แมนที่ไม่มีใครรู้ตัวตนแบบใน comic จึงน่าจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าการหาสไปเดอร์แมนคนใหม่เข้ามาและต้องมาลุ้นว่าผู้ชมจะอินกับเขาหรือไม่อย่างแน่นอน
Spider-Man's name is Peter Parker. What the f?
โลกิ โลกิของทอมฮิดเดลสตันถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครเก่าแก่อีกตัวของ เอ็ม ซี ยู ที่อยู่มานานไม่แพ้ฮีโร่คนอื่นๆนับตั้งแต่ปรากฏตัวออกมาในต่อภาคแรกหลังจากนั้นเขาก็ได้มีโอกาสสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งในช่วงแรกก่อนจะค่อยๆลดบทบาทตัวเองลงมาเป็นตัวละครแอนตี้ฮีโร่ที่มีแง่มุมน่าค้นหามากมายแทนกระทั่งในที่สุดโลกิในเส้นเวลาหลักก็ได้เสียชีวิตลงไปใน Avengers Infinity War จากการสังหารของธานอสแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแม้ว่าช่วงเวลาจะข้ามผ่านมาจนถึงช่วง Multiverse Saga แล้วแต่โลกิก็ยังได้รับโอกาสให้ไปต่ออยู่ดีจากการได้รับซีรีส์เดี่ยวเป็นของตัวเองและมีบทสรุปมาจนถึงปัจจุบันในฐานะ God of Story ที่คอยดูแลความเป็นไปของเส้นเวลาใน Multiverse มันจึงนับได้ว่าตัวละครนี้ผ่านการเดินทางมาเยอะมากๆจากเลวร้ายที่สุดจนกลายเป็นดีที่สุดได้อย่างน่าประทับใจนั่นจึงทำให้นี่น่าจะเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ตัวละครโลกิซึ่งรับบทโดยทอมฮิดเดลสตันมีโอกาสได้ไปต่ออย่างแน่นอนหลังการ reboot เนื่องจากทอมฮิดเดลสตันได้กลายเป็นภาพจำของตัวละครนี้ที่ยากจะลบเลือนลงไปแล้วสำหรับผู้ชมและมันก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไปหานักแสดงคนไหนเข้ามาแทนที่เขาและสำหรับเรื่องราวในอนาคตของโลกิหลังจากการ reboot เนื้อหาหลายๆอย่างก็ยังเปิดกว้างให้กับเขาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการดูแลเส้นเวลาไทม์ไลน์ใน Multiverse ที่เปิดโอกาสให้เขาเดินทางไปยังเรื่องราวไหนก็ได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดความขัดแย้งต่างๆนอกจากนั้นตัวโลกิคนเดิมคนนี้ก็ยังสามารถมีประเด็นเรื่องของตัวแปรอีกมากมายหลายคนที่สามารถเข้ามามีบทบาทสลับสับเปลี่ยนไปมาได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการเอาโลกิตัวหลักกลับมาเจอต่ออีกครั้งเพื่อสร้างโมเมนต์ที่น่าประทับใจไปจนถึงการหาตัวแปรโลกิแบบอื่นๆที่มีความอันตรายเพื่อสร้างปมใหม่ให้กับตัวละครฮีโร่ที่อาจจะมีโอกาสถูกเอามา reboot แต่ที่แน่ๆเลยก็คือทางมาเวลไม่น่าจะทิ้งโลกิของทอมฮิดเดลสตันที่พวกเขาอุตส่าห์ใช้เวลานับสิบปีในการสร้างขึ้นมาอย่างแน่นอนเพราะนี่น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตัวหนึ่งในทุกแง่มุมแล้ว
For you. For all of us.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของตัวละครเก่าใน เอ็ม ซี ยู ที่น่าจะมีบทบาทต่อไปได้หลังการ reboot ซึ่งหลายๆตัวก็เหมาะสมกับการเดินหน้าไปในทิศทางใหม่มากๆแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ